สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านของเรียกว่าเป็นชุดแต่งของรถ Ford นั่นเองครับวันนี้เราจะมีรถอีกคันหนึ่งที่จะรีวิวให้พี่แฟนเพจได้ดูกันนะครับกับรถ Everest นะครับคันนี้เป็นรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นะแต่เรามาแต่งเป็น เอฟ สองห้าศูนย์ Super Duty นะครับเป็นชุดแต่งทรงอเมริกานะครับแบบนี้เลยเท่ๆแบบนี้นะสำหรับตัว เอฟ สองห้าศูนย์ นะครับคันนี้มีการแปลงของตัวรถเนี่ยมีเรียกว่าทำตี part ทั้งหมดเลยของรถไม่ว่าจะเป็น part หน้า part ท้ายนะครับหรือว่าด้านข้างแล้วก็มีการ body ทั้งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของรถเนี่ยเอเวอเรสต์เนี่ยครับคันนี้มีแต่งอะไรบ้างสำหรับตัว เอฟ สองห้าศูนย์ Super Duty ครับมาที่ฝากระโปรงก่อนเลยฝากระโปรงก็มีการทำใหม่นะครับเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวที่เหมือนทรงอเมริกาใน เอฟ สองห้าศูนย์ นะครับมีการเว้าขอบมุมตัดของฝากระโปรงเนี่ยให้มันแบบรับลมได้ดีลู่ลมได้ดีนะครับแล้วก็ด้านฝากระโปรงเนี่ยก็มีคำว่า Super Duty ด้วยนะครับก็บ่งบอกว่าเป็นรถรุ่น Super Duty กับชุดแต่ง เอฟ สองห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับก็เป็นทรงของ เอฟ สองห้าศูนย์ เรียกว่าชุด part เนี่ยเป็นของ เอฟ สองห้าศูนย์ ทั้งหมดเลยนะครับก็เป็น แอล อี ดี นะครับมีไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมของไฟหน้านะครับแล้วก็เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งสี่ดวงด้วยสำหรับไฟหน้านะครับมีไฟหรี่เป็นรูปตัว C แบบนี้นะครับก็เป็นสไตล์ทรงอเมริกานะครับสำหรับชุดแต่ง เอฟ สองห้าศูนย์ นะครับกระจังหน้าก็มีฟอนต์ของตัว Ford สีดำใหญ่ๆแบบนี้ครับแล้วก็มีไฟหรี่เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วย สี่ จุดเลยนะครับก็เพิ่มแสงสว่างจากไฟหน้านั่นเองนะครับกระจังหน้าก็ใหญ่ๆแบบนี้นะรับลมได้ดีลู่ลมได้ดีนะครับก็ถือว่าเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ สองห้าศูนย์ นะครับก็จะเป็นดีไซน์การออกแบบเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็ด้านล่างกันชนล่างก็จะเป็นแบบทรง เอฟ สองห้าศูนย์ จะมีหูลากด้วยนะครับนี่เอาไว้ลากจูงจากด้านหน้าได้นะครับมีเซ็นเซอร์หน้า หก จุดนะครับก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับครอบด้วยสีโครเมียมนะครับด้านล่างของตัวกันชนนะครับแล้วก็คันนี้ wrap wrap สีเป็นสี satin grey นะครับถือว่าทำสีให้มันเป็นสีเทาด้านนะครับแบบนี้นะครับก็ถือว่าทำให้รถดูมีมิติขึ้นดูสวยงามขึ้นนะครับสำหรับชุดแต่ง เอฟ สองห้าศูนย์ สำหรับตัว Everest ของเราคันนี้นะครับลิ้นด้านล่างนะครับตรงนี้ก็สามารถ รับเขาเรียกว่าป้องกันการกระแทกของเครื่องยนต์ได้นะครับเราทำมาเพื่อที่จะออกแบบไม่ให้แบบ ของแข็งเนี่ยไปกระทบเครื่องยนต์ให้เกิดความเสียหายตัวนี้นะครับก็ถือว่าป้องกันเครื่องยนต์ได้ดีนะสำหรับตัวลิ้นด้านล่างตัวนี้นะก็เสริมมาใช้งานได้ด้วยแล้วก็เสริมความสวยงามกับตัวรถด้วยนะครับทีนี้แก้มข้างก็มีการ wide body ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับตีโป่งข้างให้มันใหญ่ขึ้นรับกับชุดแต่ง เอฟ สองห้าศูนย์ นั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงล่างคันนี้เราใส่เป็นโช้คของ โอ เอ็ม อี ก็คือเป็นโช้คที่เรียกว่ายกสองนิ้วสำหรับตัวปีกนกปีกนกก็เป็นปีกนกซันนะครับปีกนกซันที่ยกสำหรับปีกนกที่เอาไว้ยกรถเมื่อมีการยกสองนิ้วทำให้ช่วงล่างของตัวตัวโช้คเนี่ยมัน smooth ขึ้นรับกับยางที่เราเปลี่ยนเป็นขอบยี่สิบนะครับ เรียกว่าปีกนกซันเนี่ยก็เป็นปีกนกที่ตรงรุ่นสำหรับรถ Ford Everest ของเรานะครับก็ใส่ได้แต่ Everest Raptor ใส่ได้หมดเลยนะปีกนกซันนะครับเปลี่ยนโช้คใหม่เป็นของ โอ เอ็ม อี นะครับแล้วก็ตอนนี้ยางเราใส่เป็นยางของ Cooper สามสองห้าหกศูนย์ อาร์ ยี่สิบ เป็นยางขอบยี่สิบที่มีหน้ายางกว้างนะครับเน้นการขับขี่แบบออฟโรดครับแล้วเป็นยาง เอ ที ด้วยนะครับ All Terrain วิ่งทางเรียบก็ได้ออฟโรดก็ได้นะครับแล้วก็แม็กเนี่ยเราใส่เป็นแม็กขอบยี่สิบออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะครับลึกๆแบบนี้ก็เหมาะเป็นรถสไตล์ออฟโรดนั่นเองนะครับเราแต่งเป็น เอฟ สองห้าศูนย์ แล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นรถที่ ลุยเน้นลุยในในในออฟโรดนะเราก็ใส่ช่วงล่างให้มันสไตล์เดียวกันนะครับมันก็ทำรถดูมีความสวยงามขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้ body ด้านข้างเนี่ยเราก็ถือว่า เปลี่ยนชุด part ด้านหน้าเนี่ยทั้งหมดเลยนะเป็น เอฟ สองห้าศูนย์ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนกระจกข้างซ้ายขวานะครับกระจกข้างเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ได้ เอฟ สองห้าศูนย์ ได้นะแต่อันนี้ก็จะใส่เป็นของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ มันก็ทำให้ดูรถมันดูเข้ากับตัวชุดแต่งได้ดีนะครับด้านข้างก็ทำเป็นสีเทา satin grey แบบนี้ครับรอบคันเลยนะครับ ใส่ rack หลังคานะครับลูกค้าสามารถเอาไปขนสัมภาระได้เวลาเราไปแคมปิ้งปิกนิกท่องเที่ยวออฟโรดสามารถใส่พวกกระเป๋าเดินทางได้นะครับเราใส่ rack หลังคาเพิ่มเติม ด้านบนเข้าไปนะครับแล้วก็การ wide body ของตัวชุดแต่ง เอฟ สองห้าศูนย์ เนี่ยเขาจะ wide body ทั้งหน้าและก็หลังและหลังเนี่ยจะมีการ wide body ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับมีการตีโป่งข้างให้มันดูขยายใหญ่ขึ้นนะครับการเปิดประตูด้านหลังเนี่ยก็จะล้วงเปิดประตูได้เลยแบบนี้นะครับอ่าการ wide body ก็ถือว่าเป็นการปั้นชิ้นงานขึ้นมาใหม่ custom ขึ้นมาใหม่ทำให้รถมันดูมีความกว้างมากขึ้นเหมาะกับรถสไตล์ที่เป็นออฟโรดแนวอเมริกานั่นเองนะครับ ทีนี้ด้านหลังนะครับการตีโป่งหลังเนี่ยก็ถือว่าเรา custom ทั้งหมดเลยนะครับชุด part ทั้งหมดนะครับทำให้รถมันดูมีความสวยงามขึ้นมีมิติขึ้นสำหรับตัวชุดแต่ง เอฟ สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายเดี๋ยวจะเห็นว่าเป็นไฟท้ายของรุ่น Ford Bronco ในอเมริกานะครับนี่ไฟตัวนี้เลยนะครับเป็นชุด part นำเข้าทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายเรานำเข้ามาจากอเมริกาเลยนะครับเรียกว่าเอามาแปลงใส่กับรถ Ford ที่อยู่ในประเทศไทยบ้านเรานั่นเองนะครับถือว่าใส่ด้วยกันได้เป๊ะเลยนะครับ ทีนี้ชุด part ด้านหลังนะครับฝาท้ายหลังเนี่ยเราก็มีการ wide body ใหม่ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับนี่มีสปอยเลอร์มีเขาเรียกว่าหางหางหางตรงฝาท้ายเนี่ยมันก็ขยายใหญ่ขึ้นนะครับกล้องถอยนี่ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไฟท้ายแบบ Bronco ก็ถือว่าสวยงามนะครับไม่เหมือนใครแบบนี้นะฝาท้ายก็คำว่า Super Duty ด้วยนะนี่เห็นป่ะเป็นชุดแต่ง เอฟ สองห้าศูนย์ ฉบับของ Super Duty นะครับแล้วก็มี เจมิกก็คือเป็นผู้คิดค้นด้านชุดแต่งของ เอฟ สองห้าศูนย์ นะครับก็ถือว่าติดกับตัวรถด้วยนะครับมีไฟท้ายเป็นแบบนี่ไฟแบบเขาเรียกว่าไฟหรี่แบบนี้สีแดงแบบนี้ก็เท่ๆเสริมให้รถดูมีความสวยงามขึ้นนะสำหรับตัวด้านท้ายนะครับกันชนท้ายแล้วก็แปลงใหม่นะอันนี้นะครับแปลงเป็นชุดแต่ง เอฟ สองห้าศูนย์ รอบคันเลยนะครับสวยงามแบบนี้นะครับ รอบคันก็สวยงามสำหรับตัว เอฟ สองห้าศูนย์ คันนี้แปลงเป็น wide body ของสำหรับตัวรถรุ่น Everest นั่นเองนะครับก็ลูกค้ามีรถอยู่แล้วจะมาทำแปลงเพิ่มก็สามารถทำได้หรือลูกค้าจะออกรถ Ford Next Gen Everest เนี่ยก็สามารถแปลงได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อยากได้ก็ทักมาสอบถามที่ช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล ได้นะผมเคยรีวิวตัวกระบะไปแล้วนะครับกระบะก็จะประมาณคันนี้นะครับตากล้องหมุนไปคันนี้ให้ดูหน่อย คันนี้จะเป็นกระบะสำหรับตัว เอฟ สองห้าศูนย์ Super Duty ผมก็ให้ทำคลิปไปแล้วล่ะรีวิวไปแล้วคันนี้นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยือนสำนักแต่งของ เอฟ สองห้าศูนย์ นั่นเองก็มารีวิวให้พี่เพจได้ดูกันนะอันนี้สำหรับกระบะแล้วก็ Everest ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับ ก็พี่พี่เพจทุกท่านสนใจก็อยากสอบถามเข้ามาที่ช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล ได้นะ หรือก็แอดไลน์มาได้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาให้ดูกับชุดแต่ง เอฟ สองห้าศูนย์ Super Duty สำหรับตัวรถ Everest นั่นเองนะครับก็เท่ๆแบบนี้ไม่เหมือนใครนะอันนี้คันแรกในประเทศไทยนะที่แต่งมาแบบนี้นะครับถ้าลูกค้าอยากได้แบบไม่เหมือนใครอยากแบบ แหวกแนวที่แบบไม่ไม่อยากให้มันแบบซ้ำใครก็แบบนี้ก็ได้นะครับราคาชุดแต่งก็เดี๋ยวมาคุยกันในในแชทนั่นเองนะผมจะมีโปรโมชั่นส่วนลดอะไรต่างๆเดี๋ยวมาคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถอะไรแต่งที่สวยเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้พี่พีเพจได้ดูกันนะฝาก เอฟ สองห้าศูนย์ Super Duty คันนี้ไว้ในใจพี่เพจได้พี่เพจทุกท่านไว้หนึ่งคันนะก็สวยๆแบบนี้เลยไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ จบ